โอเคครับ มารีวิวภาพยนตร์เรื่อง Mortal Kombat นะครับ ภาคล่าสุดนะฮะเพิ่งเข้าฉายปีนี้ปี 2021 นะครับผมเป็นงานของบริษัท Warner Brother นะครับผม ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ 3 ในซีรีส์ Mortal Kombat ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ไอ้บริษัทผู้สร้างเนี่ย Mortal Kombat เนี่ยมันเป็น เกมของบริษัท Midway นะครับ ซึ่งออกมาตั้งแต่สมัยเครื่อง Mega Drive เครื่องไอตัวSuper Famicom ออกมาหลายภาคจนกระทั่งล่าสุด PS4 PS5 มันก็ออกมานะ คราวนี้ตอนนั้นก็มีการทำสัญญา ซื้อลิขสิทธิ์จะสร้างหนังหมด 3 ภาค ปรากฏว่าสร้างไปได้ 2 ภาคก็คือภาค 2 ตอนปี 98 มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ก็เจ๊งเละโดนด่าเละเทะก็ทำให้การสร้างภาค 3 ก็ถูกแขวนไว้ก่อน แต่เขามีสิทธิ์ในการที่จะสร้างภาค 3 ใช่ไหมครับ เสร็จปุ๊บคราวนี้ปี 2010 ไอ้บริษัท Midway เจ้าของลิขสิทธิ์เกมเกมเนี้ยมันเจ๊ง bankruptcy ก็คือล้มละลาย แล้วทาง Warner เข้ามาซื้อ ลิขสิทธิ์ไอ้เนี่ยซื้อบริษัทไอ้ Midway เนี่ยแล้วปรากฏก็ได้ไอ้ลิขสิทธิ์ของเรื่อง Mortal Kombat มาด้วย แล้วก็มีการสร้างเป็นหนังไอ้ตัวนี้ เป็นหนัง สั้นๆของ Mortal Kombat Rebirth ตอนปี 2010 นะ ผู้สร้างก็คือ ผู้กำกับคือเควินตันเจริญผมว่าฟังนามสกุลเหมือนคนไทยเลยเนาะ แล้วก็จริงๆ แล้วก็มาเสร็จWarner Brother ก็เลยมีโปรเจกต์จะสร้างใหม่ แต่คือไม่ได้ทำภาคต่อจากสองภาคแรกจะทำเป็นสร้างใหม่เลยนะฮะ แล้วก็ได้เจมส์วานมาเป็นโปรดิวเซอร์นะครับ ตอนปี 2015 แล้วก็เริ่มโปรเจกต์แล้วมาได้ถ่ายทำเรื่องนี้ถ่ายทำที่ออสเตรเลียนะครับผม ก็เป็นภาพยนตร์ เรื่องที่ 3 ใน ซีรีส์ Mortal Kombat แฟนๆวิดีโอเกมก็รอมานานรอมานานกว่า 20 ปีนะฮะจึงจะได้ดูภาคนี้นะครับผม แล้วก็เท่าที่ดูทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะ เข้าฉายบ้านเราเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ แล้วก็ที่อเมริกาฉายวันที่ 23 เดือนนี้เราก็จะถ่ายใน HBO Max ด้วยนะครับ ก็คือมันให้ฉายทั่วโลกได้ก่อน เพราะว่าถ้าเข้า HBO Max ก็จะมีคนไปดึงออกมาปล่อยตามพวก Steam นะฮะ ก็ภาพยนตร์เป็นหนังภาพยนตร์แอคชั่นแฟนตาซีนะครับ โครงเรื่องตัวละครเอามาจากไอตัวเกมเนี่ย Mortal Kombat นะครับ ในเรื่องจะมีตัวละครตัวนึงก็คือ cole young เนี่ย มันจะไม่ใช่ตัวละครในเกมเป็นตัวละคร original ของภาคนี้นะฮะ ในเกมจะไม่มี cole young เป็นตัวเอกของเรื่องเป็นนักสู้ MMA นะฮะ ซึ่งจริงๆอ่ะ cole young เนี่ยสืบเชื้อสายเลือดมาจากไอตัวนินจาที่ชื่อว่า hanzo hasashi นะครับใน ปีคศ 16 กว่าๆคริสต์ศักราชที่ 16นะฮะ คือตอนนั้นนินจา hanzo hasashi เนี่ยก็ โดนตามล่านะฮะจากไอตัว sub-zero ในยุคนั้นนะชื่อว่า bi-han เป็นคนจีนมาตามล่ามันที่ญี่ปุ่น แล้วก็ฆ่าลูกเมียปรากฏว่า มันก็ตายด้วยตัวไอตัวฮาซาชิอ่ะแต่ว่าเอาลูกสาวคนเล็กอ่ะที่มันเด็กไปซ่อนเอาไว้ ก็ทำให้มีสายเลือดอ่ะ สืบต่อมาถึงปัจจุบัน แล้วก็ไอตัวหลอดไรเดนเนี่ย ตัวเอกในเรื่องเนี่ยก็มาเอาไอเด็กทารกเนี่ยไปเลี้ยงก็ทำให้สายเลือดของฮาซาชิไม่หายไป แล้วก็พวกนี้มันก็จะมีโลโก้เป็นตัวมังกรอยู่ที่ตามร่างกายคล้ายเป็นปานนะฮะแล้วก็ในเรื่องมันก็จะมีการต่อสู้ระหว่างนักสู้ของโลกเนี่ยกับไอ้นักสู้ของโลกปีศาจ จะมีการต่อสู้กันแข่งขันเรื่อง Mortal Kombat ซึ่งที่ผ่านมามันแพ้มาถึงเกือบ10 ครั้งแล้วซึ่งครั้งที่10เนี่ยไอ้พวกกลุ่มผู้ต่อสู้ของทางโลกแพ้อีกคราวนี้ไอ้พวกปีศาจมันจะเข้ามาที่โลกเราได้ไอ้ sub-zero มันก็จะเป็นเหมือนไอ้บอสรอง มันจะมีหัวหน้ามาอีกตัวหนึ่ง แล้วก็มันจะมีไอ้ตัวที่มีสี่แขนอ่ะที่โกโต้หรือโกโล่นี่แหละในเกมมันจะมีโผล่แต่ว่าในเรื่องพวกกระจอกเลยอ่ะ เท้าความก็คือไอ้ตัวไอ้นักสู้ MMA ก็คือ cole young เนี่ยมันก็เป็นคนที่สู้ไม่เก่งสู้ก็แพ้อะไรเงี้ยแต่มันเป็นคนที่มีปานอยู่บนร่างกายเขาเนี่ยพวกทีมไอ้นักสู้ Mortal Kombat ก็ตามหาตัวมันเพื่อจะมารวมทีมแล้วก็ไปฝึกเพื่อจะสู้กับไอ้ตัว นักสู้มาจากที่มาจากอีกโลกนึงพวกปีศาจในเรื่องหนังจะมีตัวละครจากเกมมาเกือบทุกคนน่ะไอ้ มี keno ซอนยาเบรดไรเดนนะฮะ scorpion มีเอามาหลายตัวมากเลยแหละง่ายๆแต่ก็มีตัวท้ายตอนท้ายเรื่องนี้เปิดตัวท้ายคือ johnny cage ไม่ได้มาก็จะอยู่ภาครู้ว่าน่าจะมีภาคหน้านะเขาเปิดท้ายเอาไว้แต่เราก็ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะก็ด้วย โควิดทำให้รายได้หนังหลายๆเรื่องไม่ดีเท่าที่ควรแล้วกันนะฮะอ๋อในด้วยความที่เกมมันเป็นเกมที่ค่อนข้างโหด นะฮะคือในเกมตอนจบถ้าชนะปุ๊บจะมีเข้าไปเดี๋ยวไปกระชากหัวใจของคู่ต่อสู้บางทีก็ไปดึงโครงกระดูกคู่ต่อสู้มาแล้วเป็นเลือดสาดเลยคือในตัวเกมเวอร์ชันเกมในบางประเทศเชื่อไหมว่าเขาต้องเปลี่ยนสีเลือดเป็นสีเขียวเพื่อลดความรุนแรง ลงมานะฮะ แล้วก็ แฟนๆของซีรีส์ก็อยากจะเห็นไอ้เนี่ยอย่างเงี้ยในหนังซึ่งเรื่องนี้เอามาใส่ก็คือฉากต่อสู้จะโหดมีบี้หัวมีดึงซี่โครงมีอะไรเลือดสาดก็จะบอกว่ามันก็ไม่เหมาะกับเด็กเล็กอะนะใช้คำนี้แล้วกันนะทั้งที่มันก็เป็นหนังแอคชั่นแต่ว่ามันก็จริงๆแล้วเรทมันน่าจะเป็นเรท R หรือซ้ำไปเรื่องนี้นะฮะก็พิจารณาดูแล้วกันนะควรจะพาลูกพาหลานไปดูหรือเปล่านะ แต่ถ้าแฟนๆเกมเขาบอกแฟนๆเกมนี่ก็รอเกมนี้หนังเรื่องนี้มันนานมากนะฮะแล้วก็ดูทรงก็ทำได้ดีกว่าไอ้ตัวเวอร์ชัน2ภาคแรกตอนแรกทำได้ดีกว่าแต่ว่าที่สู้ไม่ได้คือผมว่าเพลงของไอ้เวอร์ชันเก่าอ่ะมันมันกว่าเยอะเลยมันเพลงเทคโนนะฮะก็คือเนื้อเรื่องอะไรนี่มันก็โอเคนะคือจะไปหวังอะไรเพราะหนังเรื่องนี้คนมาดูก็คือมาดูฉากต่อสู้เพราะชื่อก็บอกแล้วว่า Mortal Kombat มีการต่อสู้มีอะไรกันนะ แต่ว่าการที่มันมีหลายการต่อสู้หลายคู่มากมันก็ทำให้เราแบบ มันได้ดูคู่เล็กคู่ละหน่อยไงแล้วก็ช่วงที่ทำการฝึกมันนานเกินอ่ะใช่ไหมมันก็ทำให้แบบหนังมันแบบที่ว่าจะเอาไปช่วงต่อสู้ให้มันเยอะแล้วก็ตอนฝึกให้มันสั้นๆหน่อยก็ได้ใช่ไหมแล้วตัวละครคนเอเชียเยอะมากในเรื่องนี้นะฮะที่คุ้นหน้ากันก็จะมีตัว hiroyuki sanada นะถ้าเห็นหน้าในหนังญี่ปุ่นหนังเอเชียหลายเรื่องนะครับแล้วก็มีตัวทาดาโนบุอาซาโนะนะฮะเป็นรับบทเป็นไรเดนในเรื่องนะครับผมแล้วก็ที่เรื่องที่น่าตลกก็คือว่าในญี่ปุ่นอ่ะมันโดน ลากยาวไปถึงเดือนมิถุนายนน่ะยังไม่ได้ฉายเพราะว่ามันมีเรื่องลิขสิทธิ์เกมอะไรอยู่ผมไม่แน่ใจผมอ่านดูคร่าวๆนะต้องไปฉายหลังชาวบ้านเขาเยอะเลยมิถุนายนนะฮะที่ญี่ปุ่นนะฮะที่ทั่วโลกก็ได้ฉายกันตั้งแต่ที่แล้วแล้วนะถ้าไปดูหนังเรื่องนี้นะครับเอาตั๋วเนี่ยไปรับไอ้โปสเตอร์ได้ที่เห็นข้างหลังใช่ไหมครับไปรับที่ตรงที่ไอ้บูธ customer service อะไรของโรงหนังอ่ะไปถามเขาได้ถ้าเขาไม่วางแจกนะผมก็ไปได้มาก็สวยดีเอาเป็นว่าใครเป็นแฟนเกมไอ้ Mortal Kombat น่ะก็ น่าจะไปดูนะผมว่ามันก็มีตัวละครจากเกมหลายๆตัวเอามาเล่นในหนังเรื่องนี้นะครับก็เป็นหนังแอคชั่นสนุกสนุกพอดูได้แล้วกันนะเรื่องเนื้อเรื่องราวไม่มีอะไรมากมันจะตอนแรกขึ้นมาก็ดูดีนะที่มันมีไอ้นินจาญี่ปุ่นมีอะไรสู้กันแล้วก็ตัดมาในโลกปัจจุบันนะฮะแล้วก็มีการข้ามไปมี คล้ายกับ แวมไพร์หรือผีดูดเลือดสักอย่างแหละตัวละครเพราะด้วยความที่ผมไม่ค่อยได้เล่นเกมมีตัวซีรีส์นี้เพราะผมตัวละครไม่ค่อยชอบแล้วก็การกดปุ่มมันกดยากผมก็เลยไม่เล่น จะไปเล่นพวก Street Fighter มากกว่า แต่ถามว่าจะคุ้นหน้าไอ้ตัวละครชื่ออะไรเงี้ย scorpion sub-zero ไรเดนก็จะเห็นชื่อใช่ไหม แต่ว่าก็เป็นเกมที่คนต่างชาติเขานิยมกันนะที่มีการนิยมมากมันถึงได้สร้างต่อมาถึงภาค และเกือบออกมาเกือบทุกเครื่องอะฮะ แล้วมีอยู่ภาคหนึ่งมันเอาทีมไอ้ Mortal Kombat ไป versus กับไอ้ตัวละครของ DC พวกซูเปอร์แมนพวกอะไรมีออกมาภาคตอน PlayStation 3ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็เรื่องที่ผมให้มัน7คะแนนแล้วกันนะหนังก็ดูเพลินๆนะแอคชั่นนะแล้วก็อีกอันอย่างที่บอกไว้ก็คือหนังมีฉากโหดๆเยอะมากก็พิจารณาดูแล้วกันนะครับควรจะเอาลูกหลานไปดูหรือเปล่าเด็กเล็กนะก็ไม่ผมว่าไม่ควรนะมันก็ดูโหดไปเนาะก็สั้นๆแล้วกันครับถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณมากครับ